T สองสี่แปด พวงมาลัยรูปหล่อที่มาแทน T หนึ่งห้าศูนย์ Pro อย่างเต็มรูปแบบ แถมพัฒนาจุดแข็งจากรุ่นก่อนให้ดีไปอีกขั้น ส่วนจุดด้อยนั้นแน่นอนว่า ว่า ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย T สองสี่แปด ถือว่าเป็นพวงมาลัยที่ตอนเปิดตัวเนี่ยเป็นไฮพอสมควร เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงตื่นเต้นกับพวงมาลัยตัวนี้และรอรีวิวมานาน วันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ฟังแบบเจาะลึก พวงตัวนี้นะครับผมผมใช้ตังตัวเองซื้อมานะ ได้มาเร็วมากเลยจากร้าน จี จี เค เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ช่องนี้รีวิวตรงไปตรงมาเหมือนเดิมแน่นอน ก่อนอื่นเลยผมขอสรุปสั้นๆสำหรับคนที่ไม่อยากจะฟังยาวๆว่าพวงตัวนี้เหมาะกับใครใช่คุณหรือเปล่า พวงตัวนี้นะครับผมเหมาะกับคนที่เล่น circuit เป็นหลักรวมไปถึงเล่นแรลลี่ด้วย แต่ถ้าหากคุณอยากจะ drift เนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันแต่ต้องลดองศาพวงลงไปจาก เก้าร้อย เป็น หกร้อย เรียกว่าถ้าเล่น หนึ่งร้อย ชั่วโมงเนี่ย circuit สัก แปดสิบ drift สัก ยี่สิบ เนี่ยถือว่ากำลังเหมาะเลยครับเหมือน T หนึ่งห้าศูนย์ Pro ที่ตัวนี้มาแทนเลย และพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยนอกจาก PC ยัง support กับ พี เอส สี่ พี เอส ห้า ด้วยนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามไปซื้อกันได้ที่ร้าน จี จี เค แค่แจ้งว่ามาจากช่อง ThunSpeed ก็ได้ส่วนลดจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น มาดูภายนอกกันก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าในการดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีได้ถูกใจผมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฐานตัวพวงมาลัยเนี่ยผมมองว่าแบบนี้เนี่ยมันคืออนาคตเลยนะ ผมคิดและหวังว่าการดีไซน์ของพวงมาลัยรุ่นต่อไปจาก Thrustmaster เนี่ยจะมีลายเซ็นของรุ่นนี้อยู่ ผมมองว่ามันสวยและมันมาถูกทางมากๆ ถึงอย่างนั้นเนี่ย Thrustmaster เองก็ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังนะผม เพราะยังคงใช้พลาสติกทั้งตัวเหมือนเดิม เหมือน T หนึ่งห้าศูนย์ Pro แถมคราวนี้เนี่ยพลาสติกดันลามมาถึงตัว Paddle Shift อีกด้วย บางคนก็คงจะงงว่าเอ๊ะเนี่ยมันข้อดีตรงไหนก็ใช่ไงครับผม Thrustmaster ขอทีเหอะ เปลี่ยนเป็น rack แบบเดิมทีไม่ต้องรอรุ่นหน้าหรอกขอเปลี่ยนมันรุ่นนี้แหละเพราะเสียง Paddle Shift ที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันไม่โอเคมากๆแถมเสียงมันก็ดังมากๆด้วยเพราะรุ่นนี้เนี่ยใส่แม่เหล็กข้างในมาให้มันคือสิ่งที่ดีนะแต่ดันมาใช้กับ Paddle Shift ที่เป็นพลาสติกมันเลยทำให้เสียงดังปักๆของพลาสติกเนี่ยมันดังมากๆเลยใส่หูฟังยังเข้ามาเลยเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนใน Discord เราก็จะรับรู้ถึงจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ของคุณพร้อมกับคำอวยพรขอบคุณว่าขอให้รวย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  จนผมไม่อยากใช้ Paddle Shift เลย มาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันตัวพวงมาลัยนั้นเนี่ยให้สัมผัสที่ดีในการจับมีความนุ่มจากยางที่ขอบนอกของพวงมาลัยซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำทั้งอันทำแค่ครึ่งเดียวมันเหมือนไปไม่สุดแต่ถึงจะมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ยก็ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเวลาจับแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าสัมผัสยังสู้หนังของพวงมาลัย Logitech ไม่ได้ตรงกลางมีแถบสีแดงช่วยดูองศาพวงง่ายขึ้นเวลาขับอันนี้ T หนึ่งห้าศูนย์ Pro ไม่มีแต่ฝั่ง Logitech เนี่ยเขามีมานานแล้วปุ่มกดมีไม่ให้เยอะดีใช้งานสะดวกการวางปุ่มเนี่ยเหมือนรถจริงเลยวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดโดยรวมเนี่ยตัวพวงมาลัยเนี่ยเหมือนพวงมาลัยรถสปอร์ตรุ่นเริ่มต้นแต่การวางเหมือนเหมือนจริงแบบนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเพราะพวงมาลัยแบบนี้เนี่ยเวลาเอามา drift มือจะชอบโดนปุ่มที่อยู่ตรงขอบพวงมาลัยถ้าสังเกตพวงมาลัยในรุ่นที่เป็นตัวพิเศษสำหรับแข่งเนี่ยพวงมาลัยมันจะโล้นๆไม่มีปุ่มอันนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นสิ่งที่พวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเลือกที่จะเป็นแล้วเจ้าปุ่มกดเจ้าปัญหาเนี่ยมันก็ทำมาจากพลาสติกที่ดูจะบอบบางไปนิดนึงแอบกลัวมันจะหักอยู่เหมือนกันแต่ก็จำเป็นต้องมีเพราะมันคือปุ่มกดที่ใช้ควบคุมจอตรงกลางที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้จอตรงกลางนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีหลักๆแล้วจอตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อยู่สองอย่างหนึ่งเลยคือการตั้งค่าของพวงมาลัยทั้งองศาสไตล์การทำงาน front back ก็สามารถปรับได้เลยจากตรงนี้และมีให้เลือกอยู่สามแบบ Force Feedback แบบที่หนึ่งเนี่ยจะมีความ linear ที่สุดหรือว่าธรรมชาติที่สุด เวลาเกมสั่งให้ Force Feedback ทำงานเท่าไหร่มันจะทำงานเท่านั้น ตรงตามที่เกมสั่งเหมาะกับการเล่น circuit หรือขับรถเล่น Force Feedback แบบที่สองเนี่ยจะเน้นการควบคุมอาการท้ายปัด เหมาะแก่การเล่นแรลลี่หรือ drift Force Feedback เนี่ยจะทำงานเยอะตั้งแต่ช่วงแรกทำให้พวงตีเร็วและแรงตั้งแต่ช่วงต้น เพื่อคุมอาการท้ายปัดได้ง่ายขึ้น พวงมาลัยจะสั่นแรงกว่าปกติแม้จะขับตรงๆ Force Feedback แบบที่สามเนี่ยจะเร่งทุกอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นทั้งหมด รายละเอียดถนนรอยต่อ banker เนี่ยจะถูกเร่งให้ชัดเจน ส่วนตัวผมมองว่าคงไม่มีใครใช้สักเท่าไหร่ทำมาให้เป็นของแถมให้ลองเล่นใช้สนุกเฉยๆ เอาจริงพอเห็นแบบนี้เนี่ยก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไม Thrustmaster ถึงไม่ปล่อยให้เราเนี่ยสามารถเขียนการ์ดเองได้ และเซฟเป็นโปรไฟล์ Force Feedback เนี่ยแบบที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปเรื่อยๆ ให้เหมาะสมกับเกมแต่ละเกม ให้ผู้เล่นปรับเองได้เนี่ยก็คงดีไม่น้อย ผมว่าเขาทำได้นะแค่แก้ตัวซอฟต์แวร์ แต่เพิ่มคุณค่าให้กับผู้ใช้ได้เยอะเลย ทาง Thrustmaster ถ้าฟังอยู่เนี่ยขอรบกวนด้วยนะครับยังก็ตามจอตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ สามารถเช็คอุณหภูมิของพวงมาลัยและรุ่นของเฟิร์มแวร์ได้เลยจากตรงนี้เช่นกัน ประโยชน์อย่างที่สองของจอตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นจอแสดงผลค่าในเกม พวกรอบเครื่องตำแหน่งเกียร์ความเร็วเวลาต่อรอบ แต่ข้อเสียเนี่ยคือมันใช้ได้แค่บางเกมเท่านั้น เหมือน True Force ใน Logitech G เก้าสองสาม เลย เดี๋ยวผมขึ้นรายชื่อเกมที่มา support ให้ดู ซึ่งมันก็มีอยู่ไม่กี่เกม ผมมองว่ามันน่าเสียดายมากๆเลยนะ นี่เราอยู่ในช่วง Early Access กันอยู่หรือไงทำไมมันเป็นอย่างนี้ทั้งสองค่ายเลย Thrustmaster เขาบอกพวงมาลัยรุ่นนี้เนี่ยมีปุ่มมาให้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ปุ่ม ผมนับยังไงก็ได้ ยี่สิบสาม ปุ่ม อีก สอง ปุ่มเนี่ยผมหาไม่เจอใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะ ขอบคุณครับเอาแล้วก็ปุ่มบวกลบทางขวามือเนี่ยมันสามารถ set macro ได้อีก และ Thrustmaster ก็มีมาให้ สี่ โปรไฟล์ให้เซต โดยการเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ยก็กดจากปุ่มบวกลบด้านซ้ายมือนั่นเอง เหมือนได้ปุ่มมาใช้เพิ่มอีก หก ปุ่ม แล้วแต่เราจะเซตในเกมว่าให้ทำอะไร อย่างใน Assetto Corsa เนี่ยผมเซตเป็นการเพิ่มลด Turbo Brake Traction แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะจะเห็นว่าพวงรุ่นนี้เนี่ยไม่มีปุ่มสวิตช์เลื่อนสลับโหมดระหว่าง พี ซี พี สี่ พี ห้า แล้วคล้ายๆกับ จี เก้าสองสาม แต่ที่ สองสี่แปด เรายังต้องมากดเลื่อนบนหน้าจอเอง ซึ่งยังง่ายกว่าการเลื่อนสวิตช์แบบเดิม อันนี้ผมไม่มีคอนโซลมา test ว่ามันสลับโหมดได้เองอัตโนมัติเลยไหม แต่หน้าจอมันมีให้เราเลือก ผมก็เข้าใจว่าเราน่าจะต้องเลือกเองนะ ในส่วนของจุดยึดเนี่ยที่ยึดกับโต๊ะเนี่ยก็มีมาให้เหมือนเดิมเหมือน T หนึ่งห้าศูนย์ แต่ที่ต่างกันเนี่ยก็คือรุ่นนี้เนี่ยมีจุดยึดกับ cockpit มาให้สองจุดแล้ว สามารถยึดกับ cockpit ได้สบายไม่ต้องเล็งตั้งได้ตรงแน่นอน ภายนอกของแป้นเท้า ที สาม พี เอ็ม เนี่ยก็มีความต่างเพียงเล็กน้อยจากรุ่น ที สาม พี เอ หลักๆที่เห็นได้ก็คือด้านหลังของแป้นเบรกเนี่ยที่จะไม่ใช้ rubber cone แล้ว แต่จะใช้สปริงที่มีมาให้เลือกใช้ความแข็งได้สองแบบแทน สีเงินเนี่ยจะนิ่มสำหรับคนที่ใช้วางกับพื้น และสีดำเนี่ยเป็นแบบที่แข็งสำหรับคนที่ใช้กับ cockpit แล้วก็ดูจะเป็นสปริงแบบ progressive ด้วย แต่ทำได้ไม่ดีไม่เท่าสปริงของ จี เก้าสองสาม ตัวนั้นจะการแรงเบรกได้ง่ายกว่า แต่ไงเนี่ยมันก็เป็นแป้นเบรกที่ดีมากๆ แล้วก็เปลี่ยนสปริงได้ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย ผมชอบแป้นเท้านี้มากๆ แล้วผมมองว่าในอนาคตเนี่ยมันควรจะมีสปริงเนี่ยที่เป็น mod ออกมาเยอะแน่ๆ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสปริงพวกนี้ได้โดยประกันไม่หมดด้วย แถมรุ่นนี้เนี่ยใช้ Hall Sensor หรือเซนเซอร์แม่เหล็กแล้ว สามารถอ่านค่าได้ละเอียดขึ้นเที่ยงตรงมากขึ้นกว่าเดิม ผมมองว่า Hall Sensor เนี้ยน่าจะทนฝุ่นได้มากกว่า Potentiometer ด้วย เป็นแป้นเท้าที่ใช้งานได้ยาวๆเลย ทั้งในแง่ของความทนทานและการใช้งานเนี่ย ที สาม พี เอ ว่าประทับใจแล้วแต่ตัวเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่าเป็น minor change ที่รอคอย เป็นการปรับปรุงแบบเบาๆ แต่ตรงจุดและใช้งานได้จริง มาดูระบบการทำงาน Force Feedback กัน รุ่นนี้ยังคงใช้ระบบ Force Feedback แบบเดียวกับ T หนึ่งห้าศูนย์ ไม่ใช่ระบบใหม่แต่อย่างใด ด้านในเนี่ยมีทั้งเกียร์และสายพานอยู่ เขาเรียกว่าระบบไฮบริดหรือ Mixed Belt Pulley and Gear System แต่ก็จะโดนชื่อมันหลอกเพราะระบบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนระบบเกียร์มากกว่าพวงมาลัยระบบสายพาน แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเสียงของมันก็เงียบมากๆ ต่างจากพวงมาลัยระบบเกียร์ตัวอื่นๆ T สองสี่แปดเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่เงียบที่สุดรองลงมาจาก T สามร้อย RSGT เงียบทั้งพวงและแป้นเท้าเลย เพราะงั้นถ้าใครต้องการพวงมาลัยแบบเงียบๆเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆถ้าเล่น circuit เนี่ยก็คือไม่มีเสียงเลย แต่ถ้ามา drift เนี่ยจะมีเสียงดังขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ดังจนน่ารำคาญ ในเรื่องของความแรง Force Feedback เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าความแรง Force Feedback รุ่นนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ คงจะแรงกว่ารุ่นก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เขาโฆษณาจริงๆ น่าจะแรงที่สุดในบรรดาพวงมาลัยที่มีเกียร์อยู่ข้างใน ผมว่ามันแรงเกือบจะเท่า T สามร้อย เลย ในเรื่องของความฝืดเนี่ยพวงมาลัย T สองสี่แปด มีความฝืดน้อยกว่า T หนึ่งห้าศูนย์ Pro ชัดเจน T สองสี่แปด ทำได้ดีกว่าเยอะ แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ามันยังมีความฝืดอยู่ พอๆกับ g25 ก็คือฝืดกว่า จี เก้าสองสาม ที่เป็นคู่แข่งทางตรงของพวงมาลัยตัวนี้รายละเอียด Force Feedback เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ Thrustmaster ถนัดและทำออกมาได้ดีตั้งแต่รุ่นก่อน ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากเช่นกัน แล้วก็ต้องบอกว่าดีแบบน่าประทับใจด้วย แรง Force Feedback ที่มากขึ้นเนี่ยทำให้มีช่วงความแรงให้เล่นเยอะขึ้น ส่งข้อมูลมาถึงมือเราได้ละเอียดมากขึ้น อันนี้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะมาก บวกบวกๆให้เลยครับ ในบางอย่างเนี่ยดีกว่า T สามร้อย ที่เป็นรุ่นพี่อีก ด้วยเพราะความที่ยังเป็นระบบผสมอยู่การกระแทกเลยทำได้ดีกว่าระบบสายพานที่จะให้ความรู้สึกแบบยางยืด ในระบบ belt เนี่ยเวลา Force Feedback กระแทกเนี่ยมันเลยไม่ค่อยให้ความรู้สึกถึงแรงกระแทกเท่าไหร่เพราะมันหายไปกับสายพานที่มันเหมือนยางยืดนั่นเอง ก็ต้องบอกตามตรงว่า T สองสี่แปด จำลองแรงกระแทกได้ดีมาก มากกว่าพวงมาลัยรุ่นพี่อย่าง T สามร้อย ในด้านของความเร็วการตอบสนองพวกเนี่ยถือว่าทำได้โอเค แต่แอบช้าแปลกๆ ผมว่าถ้าเทียบคู่แข่งในตอนนี้เนี่ยมันช้าเกินไปหน่อย แต่หลังจากที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาแก้ไขเนี่ยปัญหานี้ผมมองว่าอาจจะหายก็ได้ อาจจะมาจากซอฟต์แวร์มากกว่าฮาร์ดแวร์ ยังไงอนาคตถ้ามีการอัปเดตและผมยังเก็บพวงตัวนี้ไว้อยู่เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับมาดูในด้านของความเร็วที่พวงมาลัยตีกันเรื่องนี้เนี่ยเป็นจุดอ่อนมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าแล้ว และรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเช่นกัน แน่นอนว่าตีเร็วขึ้นจากความฝืดที่น้อยลงและแรงมอเตอร์ที่มีมากขึ้น แต่ก็ยังทำได้แค่ระดับเดียวกันกับ g25 เท่านั้น แต่ก็มีทางแก้ก็คือปรับโปรไฟล์ Force Feedback เนี่ยเป็นโปรไฟล์ Force Feedback แบบที่สอง ที่เหมาะกับการเล่นแรลลี่จะทำให้จับท้ายปัดได้ง่ายขึ้น แก้อาการรถหมุนได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมมองว่าทาง Thrustmaster เนี่ยรู้ปัญหาเรื่องนี้ดี จึงให้โปรไฟล์ Force Feedback แบบนี้มาแต่มันก็มาพร้อมกับข้อเสียก็คือมีระดับความแรง Force Feedback ที่เหลือให้เล่นเนี่ยน้อยลง หรือก็คือรายละเอียด Force Feedback เนี่ยมันจะมีน้อยลง ถ้าเลือกโปรไฟล์ตัวนี้ แต่ถ้าสาย drift เนี่ยก็คงไม่ซีเรียสกับเรื่องนี้เท่าไหร่ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นระบบ Force Feedback ที่เหมาะกับสาย circuit เป็นอย่างมาก ใครที่เป็นสาย circuit เนี่ยน่าจะชื่นชอบพวงมาลัยตัวนี้กันเพราะให้แรงระดับเทียบเคียงกับ T สามร้อย และทำได้ดีกว่าในเรื่องของแรงกระแทก แต่ก็มีข้อด้อยอยู่ในเรื่องความฝืดที่มีมากกว่าทำให้จับอาการท้ายปัดของรถได้ยากกว่าและจะเด่นชัดมากในย่านความเร็วต่ำแต่ในย่านความเร็วสูงเนี่ยหรือว่าระหว่างโค้งเนี่ย Force Feedback ถือว่าทำได้ดีมากๆ อันนี้ต้องปรบมือให้เลยครับเดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆเมื่อเทียบกับคู่แข่งกันหน่อยนะครับ แน่นอนว่าคู่แข่งทางตรงของพวงมาลัย T สองสี่แปดเนี่ยก็คือ Logitech G เก้าสองสาม แน่นอนว่าด้วยราคาของมันที่ค่อนข้างสูงนะครับผม จนเกือบแทบจะเท่ารุ่นพี่จากค่ายเดียวกันอย่าง T สามร้อย RSGT ก็เลยต้องเอามาเทียบกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในเรื่องของความแรง Force Feedback เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยต่างกันแบบเห็นได้ชัด อันดับหนึ่งเนี่ยผมยกให้ T สามร้อย ตามด้วย T สองสี่แปด ที่แม้จะต่างกันชัดเจนแต่ก็ถือว่าทำได้ดีแบบน่าประทับใจ ส่วนอันดับสามก็คือ จี เก้าสองสาม แต่ก็ต้องบอกว่าความแรงของ จี เก้าสองสาม เองเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยแม้แต่น้อย แต่ส่วนเรื่องความเร็วที่พวงหมุนเนี่ย อันนี้เป็นจุดด้อยที่สุดของ ที สองสี่แปด เลย ผมให้เป็นอันดับสาม มันพอๆกับ g ยี่สิบเก้า นับว่าเป็นพวงที่เหมาะจะ drift ที่ หกร้อย องศาเหมือนกับ g ยี่สิบเก้า กับ ที หนึ่งห้าศูนย์ ส่วนอันดับสองคือ จี เก้าสองสาม เป็นพวงที่สามารถ drift ที่ เก้าร้อย องศาได้แบบสบายๆ ส่วนอันดับหนึ่งก็ต้องยกให้ t300 ให้กับเขาไปเลย เพราะว่าเขาตีได้ไวขึ้นไปอีกขั้นเลย จี เก้าสองสาม นานๆทีต้องมีช่วยสาวพวงมาลัยอยู่บ้าง แต่ t300 นี่คือไม่ต้องเลย ในเรื่องของรายละเอียด Force Feedback เนี่ย อันดับหนึ่งเป็นอันดับร่วม ที สองสี่แปด กับ t300 ที่มันเด่นกันคนละด้าน t300 เนี่ยจะจับอาการท้ายปัดได้ง่าย ควบคุมอาการท้ายปัดได้ดีกว่า เพราะพวงมาลัยสามารถหมุนฟรีได้ดีไม่มีความฝืดเลย เวลาท้ายปัดพวงจะต้องเบาเนี่ยจุดนี้ t300 กินขาด แต่ ที สองสี่แปด ก็กินขาดเช่นกันในเรื่องของแรงกระแทก เพราะ t300 เนี่ยใช้ Force Feedback ระบบสายพาน แรงกระแทกจึงถูกดูดซับด้วยตัวสายพานของมันเอง อันดับท้ายสุดคือ จี เก้าสองสาม แต่ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าถึงแม้จะที่หล่อเนี่ยแต่รายละเอียดเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว เหมือนพวงที่อยู่ตรงกลางระหว่าง t300 และ ที สองสี่แปด ทำได้ดีแต่ไม่เก่งสุดในทุกด้าน ในเรื่องของ dead zone ยิ่งมีน้อยยิ่งดี ผมว่าพวงในระดับราคาเนี่ยเนี่ยมันพอๆกันหมดแล้ว คือแทบไม่เหลือเลย มีน้อยมากๆแล้วก็ไม่ได้เป็นจุดสำคัญในการตัดสินใจซื้อพวงมาลัย แต่ถ้าจะให้พูดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า t300 เนี่ยมีน้อยกว่า ที สองสี่แปด อยู่เล็กน้อย และ ที สองสี่แปด เองก็มี dead zone น้อยกว่า จี เก้าสองสาม อยู่น้อยมากๆเช่นกัน ทั้งสามตัวต่างกันน้อยมากๆ ก็ต้องบอกตามตรงว่า ที สองสี่แปด และ จี เก้าสองสาม ทำออกมาได้ดีมากๆแล้ว แม้จะเป็นพวงมาลัยที่ยังมีระบบเฟืองอยู่ โดยส่วนตัวผมดีใจที่เรื่องนี้เป็นปัญหาที่เล็กลงมากในพวงมาลัยรุ่นใหม่ๆถ้าให้พูดเฉพาะตัวแป้นเบรกเนี่ยตัวโปรดที่สุดของผมเนี่ยก็คือแป้นเบรกของ จี เก้าสองสาม ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเพราะมันกะแรงเบรกได้ง่าย สปริงเป็นแบบ progressive แล้วทำงานได้ดี รู้สึกได้ว่ามันแข็งแบบหนืดขึ้นเรื่อยๆ อันดับสองผมให้แป้นเบรกใน ที สาม พี เอ็ม ที่มากับ ที สองสี่แปด เพราะสปริงเนี่ยเป็นสปริงที่หน้าตาดูเหมือนจะเป็นสปริง progressive แต่พอใช้จริงกลับให้ความรู้สึกเหมือนสปริงธรรมดา หรือมันอาจจะเป็นสปริงธรรมดาก็ได้และผมเข้าใจผิดเอง สุดท้ายแป้นเบรกที่ผมชอบน้อยที่สุดในบรรดาสามตัวนี้ก็คือแป้นเบรกตัวโปรดที่ผมใช้งานมานานก็คือแป้นเบรกใน ที สาม พี เอ ที่ใช้ทั้งใน ที หนึ่งห้าศูนย์ Pro กับ t300 ก็ต้องบอกว่าพอแป้นที่เคยเป็นแป้นตัวโปรดของผมเนี่ยตกลงมาอยู่อันดับสามก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะมันหมายความว่าพวงรุ่นใหม่ๆทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ต้องแพ้ให้กับ ที สาม พี เอ็ม เพราะ ที สาม พี เอ็ม เนี่ยอัปเกรดแป้นเบรกได้ง่ายด้วยการเปลี่ยนสปริง และพอใช้สปริงก็เลยมีระยะกดเท่าเดิม แต่ ที สาม พี เอ เนี่ยถ้าจะให้หนืดขึ้นก็ต้องใส่ Conical Brake Mod ซึ่งก็ดีมากควรใส่ แต่ก็กลายเป็นว่าระยะที่มันกดได้เนี่ยมันตื้นกว่าเดิมเยอะในเรื่องความละเอียดการอ่านค่าของแป้นเท้าเนี่ยละเอียดที่สุดเนี่ยจะเป็น ที สองสี่แปด เพราะใช้ Hall Sensor คือละเอียดกว่านี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว ตามมาด้วย t300 ที่ใช้ Potentiometer อ่านค่าได้ละเอียดน้อยกว่า แต่เวลาใช้งานก็สัมผัสความต่างแทบไม่ได้ นับว่าดีมาก ตามมาด้วย จี เก้าสองสาม ที่ละเอียดน้อยที่สุด เวลาใช้งานก็พอสังเกตได้อยู่แต่จริงๆถามว่าถ้าให้เทียบ ที สองสี่แปด กับ จี เก้าสองสาม ว่าเวลาใช้งานมันต่างกันแบบมีนัยสำคัญไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันต่างเฉพาะกับคนที่เล่นแบบแข่งขันจริงจังเท่านั้น ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปคือไม่จำเป็นเลย เหมือนกับการใช้จอคอมตั้งโต๊ะ สี่ เค กับ หนึ่งพันแปดสิบ พี คือรู้ว่ามันต่างแต่มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ใช้งานได้สบายๆ โดยรวมแป้นเท้าที่น่าใช้ที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ ที สาม พี เอ็ม ใน ที สองสี่แปด ตามมาด้วย ที สาม พี เอ ใน t300 อันดับสุดท้ายเนี่ย จี เก้าสองสาม พอแป้นคันเร่งกับคลัตช์เข้ามาเป็นตัวแปรในการตัดสินใจ ก็ทำให้แป้นเท้า G เก้าสองสาม ตกเป็นอันดับสุดท้ายแบบห่างไกล เพราะไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรจากแป้นเท้า g ยี่สิบห้า ที่ออกมาเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเลย แป้นเท้า G เก้าสองสาม มีเสียงที่ดังเกินไปและไม่มีการเก็บเสียงเลย และแป้นเท้าก็วางแป้นแต่ละแป้นมาใกล้กันเกินไปจนต้องขยับแป้นออกห่างกันที่สุดเท่าที่จะทำได้ถึงจะพอดี ทุกแป้นสามารถขันน็อตออกแล้วเลื่อนซ้ายขวาได้หนึ่งช่อง ส่วนอันดับสองคือ ที สาม พี เอ เรื่องเสียงทำมาได้ดี เงียบมาก การจัดวางแป้นเท้าเดิมๆโรงงานก็ทำออกมาได้ดีแล้ว ไม่ต้องปรับอะไรก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครจะปรับแอนขึ้นลงเลื่อนซ้ายขวาก็ทำได้ T สองสี่แปด ก็คือเอา ที สาม พี เอ มาปรับปรุงเซ็นเซอร์กับแป้นเบรกให้ดีขึ้นก็เลยได้ที่หนึ่งไปนอกนั้นเหมือนเดิมสำหรับสาย circuit เนี่ยพวงมาลัยที่เหมาะกับสายนี้อันดับหนึ่งคือ T สามร้อย ตามมาติดๆอันดับสองคือ T สองสี่แปด และอันดับสามคือ G เก้าสองสาม ด้วยรายละเอียด front brake ที่ทำออกมาได้ดี T สองสี่แปด ถึงแม้พวงจะตีช้าแก้อาการท้ายปัดได้ยากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับสายนี้ เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือแป้นเท้า คุณได้แป้นเท้าที่ดีมากแถมอนาคตยัง mod เปลี่ยนสปริงได้ง่ายๆด้วยสำหรับสาย drift อันดับหนึ่งที่ทิ้งห่างเลยก็คือ T สามร้อย ตามมาด้วย G เก้าสองสาม และ T สองสี่แปด อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเน้น drift เนี่ย T สองสี่แปด ไม่เหมาะกับคุณแน่นอน ถึงแม้พวงมันจะตีช้าพอๆกับ G เก้า ที่ถือว่า drift ได้ แต่ด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยคุณซื้อตัวที่ราคาถูกกว่าอย่าง G เก้าสองสาม จะเหมาะกว่าเยอะ แต่ถ้าชอบ T สองสี่แปด จริงๆเลยอยาก drift ก็ปรับองศาลงมาเล่นที่ หกร้อย เหมือนกับที่ผมทำกับ T หนึ่งห้าศูนย์ ก็ drift ได้สบายๆแล้วในเรื่องของวัสดุผมให้ T สามร้อย ได้อันดับหนึ่งด้วยตัวก้านพวงที่เป็นเหล็กอย่างดีเก็บงานสวย รอบพวงหุ้มด้วยวัสดุที่เป็นยางๆ พลาสติกที่ใช้ก็เป็นพลาสติกคุณภาพดีจับดูรู้สึกว่าแน่นดีหนาดี ทนทาน ส่วน G เก้าสองสาม ได้อันดับสอง ก้านพวงเป็นเหล็กหนังที่หุ้มก็ให้สัมผัสที่ดี แต่ใช้เป็นนานๆเนี่ยได้มักจะขาด และปุ่มพลาสติกบางปุ่มก็ดูให้เนื้อพลาสติกมาน้อยไปนิดนึง แต่โดยรวมโอเคดี ส่วน T สองสี่แปด ใช้พลาสติกทั้งตัวไม่มีเหล็กเลย จับดูก็ให้ความรู้สึกเหมือนของเล่นแบบเดียวกันกับ T หนึ่งห้าศูนย์ Pro โดยเฉพาะปุ่มบวกลบเนี่ยผมกังวลว่ามันจะหัก เพราะชิ้นเล็กพลาสติกบางดูบอบบางมากๆ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมชอบ T สองสี่แปด มากที่สุด โดยเฉพาะตัวฐานพวงมาลัยเนี่ยผมว่ามันสวยมากเลย มีขนาดเล็กกระทัดรัดดี รุ่นนี้มีช่องเก็บสายไฟมาให้ด้วยเรียบร้อยดี รองลงมาคือ T สามร้อย และท้ายสุดเลยคือ G เก้าสองสาม อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ แต่ผมชอบแบบนี้ ในด้านของฟีเจอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสมมติถ้าทุกเกม support ทั้ง True Force ของ G เก้าสองสาม และหน้าจอของ T สองสี่แปด ผมคิดว่า True Force เนี่ยมีประโยชน์มากกว่า เพราะมันสามารถจำลองแรงสั่นจากพื้นถนนได้ดี และเสียงสั่นเวลาเสียงเครื่อง วี แปด ทำงานเนี่ยก็ให้ความรู้สึกฟินแบบบอกไม่ถูก หน้าจอของ T สองสี่แปด เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันทำให้ใช้งานได้สะดวกแถมปรับตั้งค่าพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถทำได้เลยกับทุกเกม แต่จะไม่สามารถใช้หน้าจอแสดงผลความเร็วตำแหน่งเกียร์เวลาต่อรอบต่างๆพวกนี้ได้ กับเกมที่ยังไม่ support และเวลาใช้งานหน้าจอเวลาเล่นเกมอยู่เนี่ยมันก็มองยากไม่ค่อยได้หันมามองสักเท่าไหร่ ส่วน T สามร้อย เนี่ยเป็นพวงเก่าที่ออกมานานแล้วไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษก็ตกอยู่อันดับสุดท้ายตามสภาพ ในเรื่องความคุ้มค่าก็ต้องยอมรับเลยว่าณตอนนี้ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด T สามร้อย RSGT เป็นพวงที่น่าซื้อมากเป็นอันดับหนึ่ง ราคา หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเป็นพวงที่เก่งครอบคลุมทำได้ดีในทุกด้านพึ่งพาได้และถึงแม้มันจะออกมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แต่ด้วยความสามารถระดับนี้ก็ยังใช้กันได้อีกยาวๆ ความสามารถของพวงมาลัยโดยรวมผมให้ T สามร้อย ได้อันดับหนึ่งจากที่มันทำได้ดีในทุกอย่างรองลงมาเป็น T สองสี่แปด ที่ถึงแม้ตัวพวงเองจะแพ้ G เก้าสองสาม อยู่แต่ด้วยแป้นเท้าของ ที สาม พี เอ็ม เนี่ยมันดีกว่าแป้นเท้า G เก้ เก้าสองสาม มากๆ แต่ถ้าทุกเกม support True Force และหน้าจอของ T สองสี่แปด เนี่ยผมก็จะให้ G เก้าสองสาม ได้อันดับ สอง เพราะผมติดใจเจ้าระบบ True Force มากๆ สรุปแล้วพวงมาลัย T สองสี่แปด เนี่ยเป็นพวงมาลัยที่มีทั้งด้านที่ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิด และด้านที่ทำออกมาได้ดีน้อยกว่าที่หวังเช่นกัน อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่เอาไปเล่นกับ circuit เนี่ยนี่คือพวงมาลัยที่คุณต้องมองตัวหนึ่งเลย มันคือร่าง Evo ของ T หนึ่งห้าศูนย์ Pro ชัดๆ ในบางด้านเนี่ยมันทัดเทียมหรือเด่นกว่ารุ่นพี่อย่าง T สามร้อย RSGT ด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าแค่เล่น circuit เนี่ยมันดีกว่า G เก้าสองสาม อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็น่าเสียดายที่วางราคาใกล้เคียงกับรุ่นพี่เกินไป ความคุ้มค่าเลยตกอยู่อันดับท้ายสุดในบรรดาสามตัวเทียบกัน เสียดายว่าน่าจะวางราคาเท่ากับ G เก้าสองสาม จะเหมาะสมกว่า ถามว่านะตอนนี้เนี่ยที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเนี่ยมันน่าซื้อไหมก็ต้องบอกว่าสำหรับสาย circuit เนี่ยถ้าเกิด T สามร้อย ขาดตลาดหาไม่ได้อีกรอบนึงเนี่ยก็ซื้อได้ หรือถ้าอนาคตราคาลดลงมาเท่ากับ G เก้าสองสาม ก็ดีเลย สาย circuit ซื้อ T สองสี่แปด และสาย drift เนี่ยซื้อ G เก้าสองสาม ไปเลยตัดสินใจง่าย ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย Thrustmaster ควรออกพวงใหม่ที่ใช้ระบบสายพานที่ตีไวแต่ราคาถูกและสเปคต่ำกว่า T สามร้อย มากกว่าจะพัฒนาระบบกึ่งสายพานให้ดีทัดเทียมระบบสายพานแล้วขายในราคาระบบสายพาน หรือไม่ก็ทำพวงระบบกึ่งสายพานมาแทนที่ T หนึ่งห้าศูนย์ Pro ด้วยราคาเดียวกันคือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท จะเป็นพวงมาลัยที่มีคนสนใจมากกว่านี้ และเหมาะจะเป็นพวงมาลัยตัวแรกสำหรับทุกคน ตัว ยู เอส บี Type C ที่ให้มาเสียบเข้ากับฐานพวงมาลัยก็เป็นอะไรที่ดี เห็นถึงความใส่ใจที่ Thrustmaster มีให้กับพวงมาลัยตัวนี้ แต่จริงๆเนี่ยถามว่ามันจำเป็นไหมก็คงไม่ ถ้าถอด ยู เอส บี Type C ออกแล้วไปเพิ่ม Paddle Shift หรือปุ่มบวกลบให้เป็นพลาสติกเกรดดีกว่านี้จะดีกว่า ผมอยากให้จัดสรรงบประมาณให้ดีกว่านี้ รู้ไหมว่าเงินมันมีค่าอย่ามัวแต่เอาไปผ่านเล่น เอามาพัฒนาให้ดีขึ้นดีกว่า อันนี้ผมหมายถึงพวงนะไม่ใช่ประเทศพัฒนาย้อนหลังแถวนี้นะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปที่ผมรีวิว G เก้าสองสาม เนี่ยก็แนะนำให้ไปดูกันด้วยนะ จะเข้าใจระบบ True Force มากขึ้น แล้วก็ถ้าใครอยากซื้อ T สองสี่แปด ก็ตามไปซื้อกันได้ที่ร้าน จี จี เค ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ ส่วนถ้าใครอยากซื้อ T สามร้อย ก็ตามไปซื้อที่ร้าน จี จี เค ได้เหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยผมขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วขอบคุณทาง จี จี เค ที่ส่งพวงตัวนี้มาให้ถึงมือผมได้ไวมากๆ ขอโทษที่คลิปนี้ใช้เวลานานกว่าจะออก มันเป็นพวงมาลัยที่รีวิวยากจริงๆ ยังไงถ้าชอบการรีวิวที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วย